เดือนตุลาคมนี้วิ่งไหนดี
คลิปนี้มีคำตอบ
ติดตามชมกันนะคะ ทุกคนอยู่กับ
ช่อง Sasi หนึ่ง
ศูนย์และหนึ่งค่ะ ก็จะมีเรื่องมาพูดคุยกันให้ทุกคนได้ทราบนะคะ เกี่ยวกับวันเดือนตุลาคมนะคะ
เดือนตุลา
ว่าจะมีงานวิ่งไหนที่น่าสนใจกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะรบกวนเพื่อนๆช่วยกด subscribe นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ
ตุลาคมนี้มีทั้งหมด สี่ สัปดาห์
สี่สัปดาห์นะคะ
นะครับ เราก็จะไล่ไปเลยนะครับ มี
ค่ะ
มี หก สิบสาม ยี่สิบ และ ยี่สิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ครับ ก็เริ่มที่สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ
หนึ่งค่ะวันที่เท่าไหร่คะ
สัปดาห์ที่หนึ่ง หก ตุลาคมนี้นะครับ เราก็แนะนำสถานที่วิ่งที่สวยงามนะครับ ก็คือแหลมสิงห์ฮาล์ฟมาราธอนนะครับ
อ๋อ แหลมสิงห์ก็อยู่ที่จันทร์นะคะ
ครับ การวิ่งระยะฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด กิโล สิบกิโล
ค่ะ
และ ห้า กิโลนะครับ
อ่า
ยังคงเปิดรับอยู่ถึง หก กันยายนนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของแหลมสิงห์ฮาล์ฟมาราธอน เฟซบุ๊กนะครับ ของเขาได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งงานนี้เป็นงานวิ่งที่ริมทะเลนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามนะครับ แล้วก็ผ่านบรรยากาศอาหารทะเล แล้วก็วิ่งสู่สะพานแหลมสิงห์นะครับ เป็นสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในอำเภอแหลมสิงห์
ที่แหลมสิงห์เนี่ยก็จะได้ชื่อว่ามีหาดทรายแล้วก็มีอาหารที่อร่อย และก็ราคาที่นั่นก็ไม่แพงด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปหาที่พัก ที่พักก็อาจจะไม่เยอะแต่ว่าราคาของอาหารและที่พักเนี่ยไม่แพงเลยค่ะ
รางวัลมีรางวัลทุกกลุ่มอายุ ห้าปีนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีรุ่น เจ็ดสิบ บวกด้วยนะครับ สำหรับผู้ชายนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีรางวัลท็อปร้อยด้วยนะครับ สำหรับชายและหญิง สมควรไปงานบ้านๆไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็อบอุ่นน่ารัก แล้วก็อาจจะดูแลดีได้กว่า ไม่เทียบเทียบเท่ากับงานใหญ่ได้เลย ค่าสมัครปัจจุบันนี้อยู่ที่ แปดร้อย สำหรับระยะฮาล์ฟ หกร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ สำหรับ ห้า กิโลนะครับ
ค่ะ ราคาก็ไม่ถึงพันนะคะ
เข้าไปใน search เขาว่าคำว่าแหลมแหลมสิงห์ฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษใน Facebook นะครับ ก็จะขึ้นมา เราก็จะมีลิงก์ให้กรอกข้อข้อความแล้วสามารถสมัครได้จนถึง หก กันยายนนี้
ค่ะ ต่อที่วีคที่สามเลยนะคะ วันที่
ยี่สิบตุลา
ยี่สิบตุลาค่ะ
ยี่สิบ ตุลาก็ขอแนะนำเป็นเขื่อนขุนด่านมาราธอนนะครับ
โอ้บรรยากาศบรรยากาศดีค่ะ
นครนายก ขุนด่านปราการชนนะครับ มี
ค่ะ
มีทั้ง สี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบ และ ห้า โลนะครับ ตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ สามารถสมัครได้ใน run d d dot com นะครับ
อื ม ค่ะ
run แล้วก็ d i d i dot com นะครับ ก็เสิร์ชไปได้ว่าขุนด่านมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ราคาค่าสมัครสนใจไหมครับ
สนใจค่ะ
สี่สิบสอง เนี่ยอยู่ที่พัน ยี่สิบเอ็ด แปดร้อย
ค่ะ
สิบที่เจ็ดร้อย แล้วก็ห้าโลที่ห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็ส่วนความชันสะสมเนี่ย เนื่องจากขุนเขื่อนขุนด่านเนี่ยเขาจะ
มีขึ้นขึ้นเป็นโค้งใช่
เขื่อนเขาจะขึ้นไปบนเขื่อน ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็มีขึ้นนะครับ
ค่ะ
สองสามรอบ
ค่ะ
สี่สิบสองเนี่ยความชันประมาณสี่ร้อย
โอ้
เยอะอยู่นะ
เยอะนะคะคุณ
ครับ ส่วนยี่สิบเอ็ดก็สามร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ไม่ต่างเท่าไหร่
โอ้โห
<laughs> แล้วก็สิบโลก็สามร้อยหกสิบ แล้วก็ห้าโลประมาณร้อยสามสิบ
คุณ
เมตร
คุณคะ สี่ร้อยนี่ถือว่าเยอะมากนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเทียบกับบางแสนเขาสามมุกนะคะ ที่เราไปวิ่งนะคะ สี่สิบสอง กิโลเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณความชันประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่านั้นเองนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ ซึ่งถ้า สี่ร้อย เนี่ยถือว่าเยอะนะคะ
เยอะแล้วครับ
แต่ว่าที่ เอ่อ ขุนด่านเนี่ย เท่าที่เคยไปวิ่งมา สามสิบสอง กิโลนะคะ ตอนนั้นนะคะ ก็เขาก็จะขึ้นมันเหมือนเป็นตัวโค้งขึ้นโค้งขึ้น ซึ่งมันก็ท้าทายดี ท้าทายดีแล้วบรรยากาศดีด้วยค่ะ
ใช่ครับ ริมเขื่อนเขาจะมีต้องเส้นทางที่วิ่งบนเขื่อนเนี่ยสันเขื่อนเนี่ยสวยงามมาก
สวยค่ะ
แล้วก็จะเห็นน้ำเป็นคลื่น แล้วก็บรรยากาศรอบๆไปด้วยเขา
ค่ะ
ของเอ่อบริเวณเขื่อนขุนด่านเนี่ย
เขื่อนขุนด่านค่อนข้างกว้างนะคะ พอเราวิ่งไปเนี่ยทางขวามือเราจะเห็นทางซ้ายมือเหมือนเป็นน้ำแล้วขวามือเราสามารถเห็นเมืองมองเหมือนเห็นเมืองได้ด้วยค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมีเงินรางวัลไหมคะคุณตีใหญ่
มีครับผมก็เงินรางวัลมีทั้งระยะ full half แล้วสิบโลนะครับ
โอ้
full marathon เนี่ยมีทั้งแต่เฉพาะอนะครับชายและหญิง
อ๋อค่ะ
หกพัน สี่พัน สามพัน ที่หนึ่งถึงที่สามชายหญิง
ค่ะ
ระยะ full ส่วนระยะ half สี่พัน สามพัน สองพัน นะครับ
อืมสิบโลมีไหมคะ
สิบโลก็มี สามพัน
โอ้
สองพัน และ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ขาแรงก็น่าไปน่าไปน่าไปนะคะ
น่าไปนะครับ แล้วก็ ก็แนะนำเพิ่มเติมนิดนึงว่าถ้าจะพักเนี่ยก็ต้องเลือกที่มันห่างๆหน่อยนะ เพราะว่าตรงขุนด่านเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะ บางทีเขาก็จะปาร์ตี้กันดึกอะไรเงี้ย
อืม
เสียงอาจจะดังอาจจะนอนไม่ค่อยหลับ
ค่ะ
<laughs> ส่วนเราเราเคยไปพักใกล้ๆเอ่อเอ่อที่มันที่เขามีคนมาเยอะๆเนี่ยก็จะนอนไม่ค่อยได้ครับ
เสียงดังนิดนึงแต่ถ้าเป็นที่พักเล็กๆนะคะก็ดีก็ถือว่าราคาไม่แพงนะแล้วคือแต่ว่ามันจะไม่ติดลำลำลำธารที่พักติดลำธารเนี่ยก็จะมีทัวร์ไปค่อนข้างเยอะแต่ถ้าที่พักที่ไม่ติดลำธารแต่อาจจะแบบบรรยากาศแบบบ้านๆหน่อยตรงนั้นน่ะอาจจะไม่ค่อยเสียงดังค่ะ
ครับ คนเยอะ ครับ
ก็ยังไงก็ลองดูนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งอยากเพิ่มก็คือมีเสื้อ finisher สวยมากลายสวยงามเป็นลายเอ่อค่อนข้างเป็นกราฟิก
อืม ค่ะ
สำหรับ สี่สิบสอง และก็ ยี่สิบเอ็ด โล
โอ
น่าสะสมนะครับเสื้อเสื้อซีรีส์นี้แนะนำ
้ น่าไป ยังยังไงก็เป็นงานวิ่งที่น่าสนใจนะคะในวีคที่สามนะคะงานหนึ่งค่ะและงานที่เห็นคุณบอกว่าก็มีงานวิ่งที่น่าสนใจในเมืองด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมก็อันนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับ ในเมืองของเราก็คืองาน
ค่ะ
Garmin Run Asia Series สองพันยี่ สิบสี่
โอ้โห งานใหญ่ด้วยนะคะ Garmin Run นี่นะคะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น
ถ้าใคร
pacer นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของที่แจกนี่ โอ้โห
ครับ
สุดยอด มีเป็นยังไงบ้างคะงานนี้
ก็งาน Garmin เนี่ยจะเป็นซีรีส์ของเอเชียก็คือไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยนะครับ ก็จะมีประเทศต่างๆในอาเซียนแล้วก็เอเชียด้วยที่เขาจัด
อืมค่ะ
แล้วก็ไฮไลท์ก็คือเขาจะมีแจกแจก Garmin นะครับ แจกนาฬิกา
จำ จำได้ว่าเราเคยไปนะคะแล้วเพื่อนเราชื่อแมดมุดนะคะ
ครับ
เขาก็ได้ที่อันดับสาม แล้วเขาก็ได้นาฬิกากากามินนะคะ
นาฬิกาด้วย ครับ แล้วก็ปล่อย
นี่
ได้ที่สามครับ
ที่สามรุ่นอายุหรือว่าอ๋ออ
overall จริงๆเอ่อที่ห้า overall แต่ผู้ชายที่สาม overall วิ่ง
ได้อะไรวันนี้นาฬิโอ้โห
ของของขวัญคริสต์มาส
Forerunner เก้าห้าห้าด้วยเท่าไหร่วันนี้
ชั่วโมงสิบห้า
ชั่วโมงสิบห้าหรอ
นะคะ
แล้วก็ปล่อยในงานได้ครับ
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วเขาแจกรางวัลเนี่ยนะคะ
โอเค
เขาแจกทุกรุ่นทุกทุกระยะไหมคะคุณผู้ใหญ่
อ๋อไม่ใช่ครับ เฉพาะเอ่อออทุกอเอ่อยี่สิบเอ็ดโลและสิบโลนะครับสิบโลก็ได้นะครับอหนึ่งถึงสามทั้งชายและหญิง
สิบโล อ๋อ ค่ะ อ่า โอเค
ก็คือแจกทั้งหมดเอ่อเท่าไหร่สิบยี่สิบสี่เรือนเออสิบสองเรือน
สิบสองเรือน
ครับ
ก็ระยะละหกเรือน หญิงสามชายสามใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
สองระยะก็สิบสองเรือน นอกจากนั้นก็จะเป็นถ้วยรุ่นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะเป็นถ้วยรุ่นห้ารางวัล
และ
และค่าสมัคร
ค่าสมัครอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ กับ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับระยะ ยี่สิบเอ็ด และ สิบ โล
อ
เป็นราคาปืกติแล้วสามารถสมัครได้จนถึงน่าจะเดือนกันยานี้แล้วนะครับ
ม
ภายในเดือนกันยานี้
เขาเขามีท็อปร้อยให้ลุ้นไหมคะ
มีครับผมก็มี
อ่า
top ร้อยทั้งและทั้งสองระยะเลยทั้งยี่สิบเอ็ดโลและสิบโล
โอ้
ชายหญิงผู้หญิงเนี่ย
ก็ก็น่าสนใจ
ถ้าได้ประมาณ sub สองเนี่ยมีได้ top ร้อยแน่
ใช่ค่ะ
ติดถ้าผู้ชายก็ต้องสักหนึ่งสี่ศูนย์นะต้องต่ำกว่า
ถ้า top ร้อยก็จะติดค่ะ เพราะว่าเท่าที่เคยสัมผัสนะคะ ก็ได้ประมาณหนึ่งห้าเก้านี่ หนึ่งห้าแปด ถ้าจบหนึ่งห้าแปดก็จะได้ที่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบวันนี้ค่ะ
ครับ
ก็ ก็น่าจะ แต่ไม่แน่นะคะ ทุกปีเวลามันก็ลดลงนะคะอันนี้ก็เป็นงาน
ใช่
Garmin Asia Series ใช่ไหมคะน่าสนใจใน
ถูกต้องครับ
week ที่สามนะคะ เพื่อนๆ
ถ้าใครว่างใกล้ๆอยู่ใกล้ๆนะครับ ไปได้อยู่แถวกรุงเทพเนี่ยไปสะดวก
เขาวิ่งลืมบอกไปว่าเขาวิ่งที่รัชมัง
ใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่ค่ะณ ออกที่หน้ารัชมังเลยนะคะแล้ว
ไม่ใช่ข้างในนะครับ
ค่ะ เป็น
หน้าสนามราชมัง
หน้าสนามในบริเวณของการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากนะคะ แล้วก็จะวิ่งออกไปทางด้านหลังถนนกรุงเทพกรีฑาด้านนู้นนะคะแล้วก็วิ่งไป
ครับ ขึ้นสะพานสักหกสะพานมั้งครับ
วน ไปยูเทิร์นจนเกือบถึงวงแหวนนะคะแล้วก็กลับกลับมาทางด้านหลังนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นในสัปดาห์ที่สามนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อสัปดาห์ที่สี่เลยค่ะ งานวิ่งที่น่าสนใจนะคะ
สัปดาห์ที่สี่
ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะตุลาคมนะคะ
ตุลาคม
มีงานอะไรคะ
ก็ แนะนำเป็นแปลงยาวรันนิ่งนะครับ
ค่ะ
งานวิ่งที่เอ่ออาจจะไม่ใหญ่แต่ดูแลดีนะครับ
ใช
เราเคยไป่มาแล้วปีที่แล้ว
มีสาวสวยเยอะเลยด้วยค่ะ
ครับผม ก็มีเอ่อระยะฮาฟ ยี่สิบเอ็ด โล สิบ โล หก โล และการเดินการกุศล สาม กิโลนะครับ
ค่ะ ซึ่งราคาค่าสมัครเท่าไหร่คะ
เอ่อ เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย นะครับ ไล่ตามลำดับไป
ซึ่งแปลงยาวเนี่ยอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ จะสามารถใช้ถนนการเดินทางไปถนน สามสามหนึ่ง ได้เลยค่ะ แล้วก็จัดที่ที่ว่าการอำเภอข้างๆสถานีตำรวจแปลงยาวค่ะ ไปง่ายค่ะ สะดวกค่ะ แล้วที่นี่นะคะมีรางวัล Overall ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกครับ ก็คือ
Overall ชายหญิง
โอเวอร์ออล ชายหญิง เอ่อ จะสามารถได้รับเงินรางวัลทั้ง ยี่สิบเอ็ด โลและ สิบ โลนะครับเฉพาะรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามพัน บาท ยี่สิบเอ็ด โล หนึ่งพัน บาท สำหรับ สิบ โล
สิบ โลค่ะแล้วนอกนั้นก็จะเป็นถ้วยรุ่นนะคะ
ครับ
ค่าสมัครไม่แพงนะคะ แล้วอาหารการกินของที่นี่นะคะเขาก็จะดูแลดี
ดูแลดี
เพราะว่าก็จะมีอาสาสมัครที่เป็นคนบริเวณนั้นนะคะ เขาก็จะมาช่วยกัน แล้วบรรยากาศ
สนามวันนี้เป็นไงครับ
ก็โอเคครับ มีเนินนิดหน่อยนิดเดียว
เอ่อสนุกดีเนาะ
สนุกสนุก
แต่ก็ขับเคี่ยวกันน่าดูนะหกโล ครับ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวบ้านบึง เอ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวแปลงยาว <laughs> อร่อยดี ตรงนี้มีปลาตั้งโกะนะครับ กล้วยหอม มีแตงโมเพาะปลา
เอาปลาหยิบได้เลยครับพี่ทานได้เลยครับ
ก็มีข้าว
บรรยากาศในการวิ่งเส้นทางดีด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
จะวิ่งเข้าไปในในบรรยากาศสวนต่างๆ เพราะว่าเราไปมาแล้วปีที่แล้ว
สนุก
สนุกมาก
ครับ
สนุกมากค่ะ ก็เลยว่ามาเป็นให้แนะมาก็เลยมามาแนะนำค่ะ แล้วก็เขาเรียกไงยังเปิดรับสมัครอยู่ที่ไหนคะ
ถูกต้องครับ
เปิดรับสมัครที่ไหนคะ
ก็เข้าไปใน Facebook ของแปลงยาว Running นะครับ แล้วก็สมัครโดยตรงจะมี
ค่ะ
Google Form ให้กรอกนะครับ ก็เป็นแบบบ้านๆ
อื ม
แต่ว่าเขาดูแลดีจริงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอันนึงที่อยากจะเพิ่มไฮไลท์ก็คือว่ามีรุ่น เจ็ดสิบ อัพ สำหรับชาย
อื
ผู้ชายนะครับ
ม
เจ็ดสิบ อัพ เพราะว่า เอ่องานแข่งเดี๋ยวนี้รุ่น เจ็ดสิบ เนี่ยหายากนะครับ <laughs> มีนักวิ่งเหลือไม่เยอะนะครับ
อืม
แต่ว่ามีเก่งๆเยอะหลายท่าน
ใช่เป็นอีกหนึ่งงานที่ให้ช่วยรุ่น เจ็ดสิบ เห็นคุณค่าของคนที่สูงวัยแล้วยังแข็งแรงมาวิ่งได้นะคะ
สูงอายุ แข็งแรง
อันนี้ก็ต้องขอปรบมือให้กับงานแปลงยาวด้วยนะคะ
มีทั้ง ยี่สิบเอ็ด และ สิบ โลเลยนะ เจ็ดสิบอัพ
ใช่
เนี่ย ได้ทั้งสองระยะเลย
ใช่ แนะนำนะคะ น่าไปในวีคที่สี่นะคะ คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วีคนี้มีงานอื่นอีกไหมคะ
ก็ เอ่อ ขอแนะนำเป็นอีกงานละกันก็คือ
ค่ะ
อยุธยามาราธอน
โอเคค่ะ งานนี้นะคะ ถ้าคุณวิ่งนะคะ คุณจะได้รูปสวยถ่ายคู่กับมรดกโลกหลายที่เลยนะคะ ซึ่งจัดที่
ศาลากลางหลังเก่าพระนครศรีอยุธยานะครับ
ค่ะ ซึ่งอยู่ในเมืองเลยนะคะ
ครับ มีระยะ
ทั้งหมดกี่ระยะคะ
สี่ระยะนะครับ สี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด
โอ้
สิบจุดห้า
ค่ะ
และห้าโลนะครับ
อืม
ฟูลมาราธอน หนึ่งพันสองร้อย นะครับเป็นราคาปกติแล้วนะครับ
ค่ะ ฮาล์ฟมาราธอน
ครับ เก้าร้อย แล้วก็มินิ
สิบโล
เจ็ดร้อย
ค่ะ
fun run ห้าร้อย ห้ากิโลนะครับ
สามารถสมัครได้ในไหนคะ
ก็อยุธยามาราธอน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะเป็นเว็บไซต์แล้วเขาก็จะมีลิงก์ให้ลงสมัครได้เลยนะครับ
อืมก็
สมัครได้จนถึง สามสิบ กันยานี้นะครับ
โอ้ยังสมัครได้อยู่นะคะ ก็มีสี่ระยะ
หมด สี่ ระยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ห้า กิโล สิบ กิโล ยี่สิบเอ็ด กิโล แล้วก็ระยะมาราธอนนะคะ
ได้ชมวัดหลายวัดมากๆ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสไปพร้อมๆกับซีนะคะ
อิ่มเราไม่ให้กลับนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ รีบมาสมัครกันแล้วก็
นะคะ มี photo booth นะคะ แล้วก็มีรูปขนาดสี่คูณหกนิ้วแจกนัก
ซึ่งก็เป็นงานที่น่าสนใจของภาคกลาง ซึ่งถ้าเราซึ่งงานนี้นะคะ ที่อยุธยาแหละที่เราเคยไปวิ่งนะคะ รูปที่เราได้เวลาเราถ่ายรูปเนาะมันก็จะเป็นรูปของเป็นรูปของมรดกโลกต่างๆ
สวย
ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือเป็นเจดีย์ต่างๆนะคะ ซึ่งเพื่อนๆไปก็ต้องเตรียมทำท่าดีๆนะคะ ถ้าผ่านจุดเหล่านี้นะคะ นี่ก็เป็นงานวิ่งที่น่าสนใจไม่ไม่ไกลกรุงเทพนะคะ อีกงานคืองานที่น่าสนใจในเดือนตุลาคมที่ยังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปสมัครได้นะคะ เลือกกันเลยค่ะ อาทิตย์ไหนใครว่างไปไหนยังไงนะคะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงอีกงานหนึ่งที่น่าสนใจแต่เราอาจจะไม่สามารถสมัครได้แล้วนะคะ แต่พูดพูดไว้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆค่ะ ว่าอีกงานหนึ่งก็คือเป็นงานของงาน
World Major
World Major โลกเป็นหนึ่งใน World Major โลกเลยค่ะ งานอะไรคะคุณตีใหญ่
ชิคาโกมาราธอนนะครับ หรือ
สองพันยี่สิบสี่ค่ะ
หรือว่า Bank of America Chicago Marathon
ใช่ค่ะ
สปอนเซอร์โดย Bank of America
จัดวันที่เท่าไหร่คะของปีนี้
สิบสาม ตุลา สองพันยี่สิบสี่
ใช่แล้วค่ะเมื่อปีที่แล้วเราก็ไปมานะคะ
นะครับ
ถ้าใครอยากเห็น
นี่เป็นสนามที่ถือว่าง่ายนะครับของหนึ่งในหกนะครับ ลองง่ายที่สุดน่าจะเป็นเบอร์ลินนะครับคำว่าง่ายหมายความว่าความชันน่ะน้อยครับประมาณห้าหมื่นคนนะครับเอาไว้มาเชียร์นะครับโอ้ตรงนี้คือ Navy Pier นะครับ Navy Pier อันนั้นคือทรัมป์ทาวเวอร์นะครับ แล้วก็โรงแรมเราที่อยู่ใกล้ๆทรัมป์ทาวเวอร์
อยากจะเห็นบรรยากาศก็สามารถกลับไปดูคลิปของเราเมื่อปีที่แล้วได้นะคะ ซึ่งปีนี้ก็คาดว่าเพื่อนๆของเราหลายๆท่านนะคะ นักวิ่งหลายๆท่านก็น่าจะไปร่วมงานนี้นะคะ ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะคะ ที่ก็มาแจ้งให้ทราบว่าก็มีในช่วงเดือนตุลาคมเนาะคุณตีใหญ่เนาะ
ครับ แล้วก็เป็นงานที่จัดได้ยิ่งใหญ่สำหรับปีที่แล้วคะแนน ranking ได้ค่อนข้างดีอันดับหนึ่ง
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีคลิปตุมไปทำสถิติทำลายสถิติโลกไว้ที่ชิคาโกมาราธอนนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ไปสามารถไปชมคลิปของเราได้นะครับ เพราะว่าเราไปถ่ายบรรยากาศที่ชิคาโกมา
และคุณตีใหญ่ก็พังยับเลยค่ะงาน
พังยับนะครับ
งานนั้นนะคะ สามารถไปติดตามชมได้นะคะในบรรยากาศของ Chicago Marathon ซึ่งเป็น World Major อันดับหนึ่ง เป็น rank อันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะ World Major แต่เป็นของทุกมาราธอนในโลกได้รับการโหวตมาจาก World Athletics แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งเราไปสัมผัสแล้วรู้สึกว่ามันดีจริงๆค่ะ
สนุก
เพื่อนๆลองถ้าอยากจะรู้มันเป็นยังไง ก็สามารถไปชมได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะคุณตีใหญ่เนาะเราก็มีมามีข้อมูลมาบอกเพื่อนๆ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้นะคะ น่าจะมีประโยชน์แต่อาจจะไม่ได้พูดทุกงาน ถ้ามีงานไหนที่เราตกหล่นไปหรือข้อมูลตกหล่นไป ทางผู้จัดหรือว่าเพื่อนๆสามารถเขียนลงมาเนาะในคอมเมนต์
คอมเมนต์ได้เลยใต้คลิปนะครับอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม
ให้เราให้ ใช
แล้วก็อยากแนะนำงานอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเขียนได้เลยนะครับ
่ จะยินดีมากเลยค่ะ เพราะว่าก็จะได้เป็นให้เพื่อนๆหลายๆท่านได้รับทราบไปด้วยนะคะก็วันนี้นะคะเราสองคนก็คงจะต้องลาแค่นี้ค่ะ
ครับ
ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ
แล้ว ติดตามคลิปถัดไปเดือนพฤศจิกายน
<laughs> แน่นอน
<laughs> ว่าจะมีอะไรต่อ
ค่ะไปแล้วค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้เราเป็นกำลังใจด้วยนะคะ